เศษ34ส่วน2565 ราชันโลกพิศวงเล่ม 16 แรงเอเดริกที่ประสบปัญหากับคนในทีมสำรวจที่8เปื้อนเทพผู้สร้างที่แท้จริง จึงได้ตัดสินใจทำตามแผนของแอลเจอร์ในการจัดการอีกฝ่ายและกลบเกลื่อนเอาตัวรอดจากการเฝ้าสังเกตการของสภา6คนด้านของคลายเขาและกลุ่มนักสืบที่เคยสืบสวนคดีของอสุรกายกับต้องเผชิญการไล่ล่าล้างแค้น จากเจ้านายของมันที่เป็นผู้วิเศษที่ระดับสูงกว่า เล่มนี้ยังคงเหมือนเดิมคือมีฉากให้ลุ้นระทึกและต้องเอาใจช่วยทั้งฝั่งของตัวเอกและสมาชิกสมาคมไพ่ทาโร่ที่ฝั่งหนึ่งเป็นการวางแผนอุบายเล่นงานศัตรู ในขณะเดียวกันฝั่งของตัวเอกก็โดนศัตรูวางแผนที่จะไล่ล่าสังหารตลอดจนมีเรื่องราวต่างๆที่ค่อยๆขยายออกไปถึงคนส่วนมากที่เริ่มรับรู้และพยายามจะสืบหาถึงสมาคมไพ่ทาโร่ จึงทำให้มีความสนุกอ่านได้เพลินๆมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับในการประชุมของสมาคมไพ่ทาโร่ทำให้ฟอลส์เดอะเมจิกเชียนผู้วิเศษระดับ 9 นักเรียนฝึกหัดได้ทราบประโยชน์ของบันทึกจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่หลงมาต่างโลกก่อนว่าสามารถมอบให้กับเดอะฟูลคลายพระเอกผู้วิเศษขั้นที่ 7 นักมายากลแทนสิ่งแลกเปลี่ยนได้จึงทำให้เธอรู้สึกเจ็บใจถึงบันทึกของโรเซลที่มอบให้กับออเดร เดอะจัสติสผู้วิเศษระดับ 8 นักอ่านใจที่ออเดรบอกว่าโดนสุนัขของเธอกัดทิ้งไปแล้วนอกจากนี้คลายยังสอนวิธีอ่านยังภาษาจีนที่เป็นตัวเลขง่ายๆให้กับทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนโดนหลอกเอาบันทึกของโรเซลปลอมมามอบให้กับตนด้วยต่อมาคลายจึงคิดขายคุณลักษณะของเหลือของผู้วิเศษนายอำเภอที่ซีโอเพื่อนของฟอลส์ผู้วิเศษระดับ 9 ตุลาการต้องการ แต่ฟอลส์กลับไม่รู้จักถึงประโยชน์ของคุณลักษณะที่เหลือของผู้วิเศษเธอจึงขอคำอธิบายโดยแลกกับบันทึกทัศนาโลกวิญญาณที่เธอมีหนึ่งบทจึงทำให้ทราบว่าสิ่งที่เหลือของผู้วิเศษสามารถใช้แทนยังน้ำยาของผู้วิเศษ ได้จึงคิดที่จะหาเงินมาซื้อให้กับซีโอทางด้านแอลเจอร์ เดอะแฮงแมนผู้วิเศษระดับ 7 นักท่องทะเลก็ได้ให้คำแนะนำเดริก เดอะซันผู้วิเศษระดับ 8 ผู้วิงวอนต่อแสงสว่าง ถึงวิธีแก้ปัญหายังสมาชิกทีมสำรวจของผู้อาวุโสโลเวียคนเลี้ยงแกะผู้วิเศษระดับ 5 ที่นครเงินยวงที่เปลี่ยนไปเพราะแปดเปื้อนยังเทพผู้สร้างที่ชั่วร้ายซึ่งเดอริกก็ตัดสินใจทำตาม อีกทั้งเขายังได้ขอยืมดวงตาของโรซาโกนักเชิดหุ่นที่แปดเปื้อนจิตของเทพผู้สร้างที่ชั่วร้ายจากเดอะเวอร์หุ่นเชิดของคลายมาเป็นตัวกระตุ้นด้วย พอถึงเวลาแล้วเดริกจึงได้ไปพบยังดาร์กสมาชิกทีมสำรวจที่นิสัยเปลี่ยนไปเพราะแปดเปื้อนเทพผู้สร้างที่ชั่วร้ายเขาได้เอาดวงตาของโรซาโกออกมาเพื่อกระตุ้นให้ดาร์กมีปฏิกิริยา จึงทำให้มีเส้นเนื้อมากมายงอกออกมาจากร่างของดาร์กหมายจะจับตัวของเดริก เดริกจึงใช้ขวานกาลวาดเข้าต่อสู้กับเส้นเนื้อโลหิตของดาร์กถ่วงเวลาให้ผู้ที่เฝ้าสังเกตได้เข้ามาช่วยเหลือ พอผู้เฝ้าสังเกตมาถึงจัดการกับดาร์กเดริกก็ได้ทำเป็นสำรอกยังปรสิตที่ฝังอยู่ในร่างออกมาจึงทำให้ทุกคนคิดว่าเขาที่โดนใครบางคนแฝงร่างแยกเข้ามาปลอดภัยแล้วแต่คอลลินผู้ล่าอสูรประธานของสภาหก คนของนครเงินยวงยังคงให้คนมาจับตาดูเดริกอีกระยะหนึ่งเพื่อความแน่ใจก่อนที่จะลงความเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรทางด้านผู้อาวุโสโลเวียที่เป็นผู้นำทีมสำรวจก็แสดงความรับผิดชอบโดยการเข้าไปในห้องขังหนึ่ง อาทิตย์เพื่อเฝ้าดูอาการทั้งยังกล่าวนามเดอะฟูออกมาฟอลส์กับซีโอจึงพยายามรวบรวมเงิน600 ปอนด์ในการขอซื้อคุณลักษณะของเหลือของนายอำเภอโดยคิดจะไปยืมเงินยังลอร์ดเกลนเท่คนรู้จักของออเดร ซึ่งเกลนเท่ก็ให้ทั้งสองยืมเงินโดยแลกกับให้เป็นผู้คุ้มกันไปยังงานชุมนุมผู้วิเศษเพื่อหาซื้อสูตรผู้ปรุงยาแต่ในงานชุมนุมผู้วิเศษของคุณเอ คุณเอกับขอร้องให้ทุกคนช่วยหาตัวเดอะฟู พร้อมทั้งบอกคำอธิษฐานของสมาคมไพ่ทาโร่ให้กับทุกคนทราบซึ่งพอฟอลส์กับซีโอได้ยินก็สงสัยถึงตัวเกลนเทศเพราะหนังสือที่เคยยืมมาจากเขามีคำอธิษฐานนี้ พอกลับจากงานชุมนุมฟอลจึงได้รายงานเรื่องนี้ให้กับเดอะฟูทราบทันทีซึ่งไคลก็เดาได้ว่ามันจะต้องหลุดมาจากเดริกที่เคยโดนใครบางคนแฝงตัวไว้อย่างแน่นอนด้านแอรอนหมอยังคงฝันร้ายถึงวิว เด็กที่มีไพ่กงล้อแห่งชะตากรรมว่านั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ในสุสานแห่งหนึ่งจึงมาหาไคลที่ใช้ฐานะของนักสืบมอริอาร์ตี้เพื่อปรึกษาปัญหาไคลจึงพาแอรอนไปยังสุสานและขุดยังใต้ต้นไม้ที่เขาฝันถึง ทำให้พบศพของวิลแต่คลายที่ได้ทำนายจึงทำให้สงสัยว่าวิลน่าจะยังไม่ตายถึงแม้ว่าที่พบจะเป็นศพของเขาก็ตามอาจย้ายวิญญาณไปที่อื่นก่อนที่จะรีบให้แอรอนแจ้งความทันทีทางด้านเลโอนาร์ด มันฝันเพื่อนเก่าคลายสมัยที่ทำงานที่หน่วยงานนักท่องราตรีที่ต้องการแก้แค้นให้กับคลายที่คิดว่าตายกับดันหัวหน้า จึงได้เข้ากลุ่มถุงมือแดงและรับผิดชอบในการสืบคดีเกี่ยวกับสมาคมไพ่ทาโร่ว่ามีเบื้องหลังอะไรฟอลส์ที่ได้ไปเยี่ยมสุสานมาดามอลิซาที่เป็นคนชักกระนำให้เธอกลายเป็นผู้วิเศษได้พบกับลอเรนพี่สามีอลิซา ที่นั่นและเสียชีวิตลงก่อนตายลอเรนขอให้ฟอลส์ช่วยส่งสิ่งที่เหลือของตนไปให้ดอเรียน เกรที่สมาคมชาวประมงท่าเรือพริตด้วยตอนแรกฟอลส์ก็ลังเลแต่สุดท้ายก็ทำตามคำแนะนำของเดอะฟูให้ทำตามใจตนเอง เธอจึงนำสิ่งที่หลงเหลือไปมอบให้ดอเรียน ดอเรียนที่ยินดีและทราบว่าฟอลส์เป็นคนซื่อสัตย์จึงชวนคุยด้วยอย่างถูกคอและช่วยอธิบายยังเรื่องราวบางอย่างของผู้วิเศษที่ฟอลส์ยังไม่รู้และไม่เข้าใจให้ ต่อมาคลายที่ลงทุนจักรยานถีบร่วมกับเลพาร์ดจนเตรียมการจะผลิตออกจำหน่ายก็ได้ขายหุ้นให้กับผู้ลงทุนคนใหม่คือเฟลมี่แต่ในระหว่างที่กำลังเจรจาคลายกับขายหุ้นส่วนมากของตนไปอย่างง่ายๆก่อนที่จะรู้สึกตัวว่า เขาน่าจะโดนผู้วิเศษสายนักสะกดจิตเล่นงานเข้าให้แล้ว ต่อมาคลายได้รับการเรียกตัวให้ไปหายังนักสืบไอเซนการ์ดที่เคยร่วมสืบคดีอสุรกายด้วยกัน พอไปถึงกลับพบร่องรอยการต่อสู้ในห้องของไอเซนการ์ดและผู้ช่วยก็โดนสังหาร จึงทำให้คลายโดนสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวมา แต่พอเขากลับมาถึงบ้านกลับพบยังจดหมายขู่ว่าแกคือรายต่อไป คลายจึงย้อนกลับไปแจ้งความก่อนที่จะกลับบ้านอีกครั้งพบกับสจวตและนักสืบอีกหลายคนที่เคยร่วมทำคดีอสุรกายมาพบเขาที่บ้าน เพราะทุกคนต่างโดนจดหมายขู่เหมือนกัน สร้างความสงสัยให้กับคลายว่าทำไมคนร้ายถึงเจตนาขู่ให้ทุกคนหวาดกลัวแทนที่จะจัดการเงียบๆแต่ในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ไอเซนการ์ดที่ได้รับบาดเจ็บก็มาหาที่บ้านของคลายอีกคนจึงทำให้ทุกคนรู้สึกโล่งใจ ไอเซนการ์ดจึงได้ขอคุยกับคลายและคัสลาน่าที่เป็นผู้วิเศษเป็นการส่วนตัวจึงทำให้คลายรับรู้ว่าไอเซนการ์ดที่แท้คือผู้เฒ่าดวงตาแห่งปัญญาที่จัดงานชุมนุมที่เขามักจะไปซื้อของวิเศษแต่ในระหว่างที่ปรึกษากัน เจ้านายของอสุรกายก็ได้รอบโจมตีพวกของคลายทั้งสามคนโดยสะกดจิตคัสลาน่าที่มีความตื่นตระหนกจากการได้รับจดหมายขู่ให้ขาดการยับยั้งชั่งใจจนทำร้ายไอเซนการ์ด คลายที่หลบการโจมตีของเจ้านายของอสูรกายจึงรีบพุ่งเข้าไปรักษายังไอเซนการ์ดก่อนจะพบว่าไอเซนการ์ดก็มีพลังในการรักษาตัวเช่นกันแต่ถึงแม้ว่าทั้งคลายและไอเซนการ์ดจะร่วมมือกัน เจ้านายของอสูรกายที่ไหวตัวทันถึงกลุ่มของนักท่องราตรีที่กำลังจะมาจึงรีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว